กัด มองเห็นนัดกายมโนรา แลตาราตาแลตา ลอดเจิดมโนราจริงแงะ จริงจริงแงะ โนรา โอ้ เจ้าของกัดมาเลย มาถึง ว้าว โนราไม่อะวะ อีทุบกับไม้พายถึงกูทำตาย ว้า ใช่ ตอนกูยังเป็นเลย จะโรมันกลัวเลย แล้วเจิดยังหล่อเหลี่ยมอยู่อันแหละ นี่ตัดสินใจมันลงเอากัดเสร็จ เอาใส่ในเรือ ใส่เรือเสร็จ ขึ้นพาไปบ้าน พาบ้าน พาบ้าน ไปถึงแขวน แขวนหัวโต แขวนคอย แขวนกูแหละ เด็กไปแล้วเต็มหมดแล้ว ทิ่มเครื่องก็ทำให้มันวะ ใช่ ชายเมียทิ่มเครื่องที่แกงกูเนี่ย พอดีคนแก่มาคน พอมาถึงแล้ว ไอ้ไรแล้ว โอ้ แล้งนักหลาวปีนี้ว่าโนราน้ำขึ้นเลย โอ้ โนราน้ำเหรอ แต่ผมหัวดอยก่อน หายเด็กไม่ใช่นานที กี่เดือนได้ เดือนก่อนนี่ เดือนก่อน โอ้ พ่อกันแม่กันไปรำโนรา ของบ้านเราเข้าโรงครูต้องรำทั้งปี แล้วพ่อมึงว่าตายแล้วมึงโรงเรียนชั้น 4 นู่น ฮะ พ่อมึงตายแล้วมึงโรงเรียนชั้น 4 แล้วมารำโนราคือเรา แม่งงกอยากจริง งกนักวิชาการว่า มันบ้ากัน ให้เราเข้าไปในเมืองนี้ได้ไหม
ไปไม่ได้ บอกว่าไปไม่ได้ มันอันตราย เพราะข้างในมียักษ์ หากเข้าไปแม่งามพัก หากไปพบยักษ์แล้วมันอันตราย น้องสาวคนดี พบยักษ์ตนนี้น้องสาวต้องตาย ชีวา ชีวาต้องไหว้ โอ้ ชีวา ชีวาต้องไหว้ และน้องสาวต้องตาย หากน้องไปพบยักษ์ละน้อง
ไอ้ตัวนี้ตายก็ใจเย็นเอาเดี๋ยวเหลา พาไปอยู่กับเขาเสียแหละ ที่จะเข้าไปในเมืองนี้ ไม่ให้เข้า ทำไมไม่ให้เข้า ยังแต่หนมจีน ไม่ให้เข้ากูฟันเลยใช่ ฟันโบก กูว่าฟันสักเบิ้ล ไอ้คนนี้จะได้ใช้กว่าป้าเนี่ยฟันกู กูฟันให้กูว่าเนียน กูว่าฟันสักเบิ้ลเนาะ แต่กูว่าฟันร้อย กูขอสามทีนี่ เอา ถ้ามึงเก่งจริง เอา อย่าร้องลูก อย่าร้อง ก้อยฟันยักษ์แล้ว ไม่รู้ไปกล้องเขาจอย มันหลอกเด็กอย่ามันร้องนี่ ฟันยักษ์ตายแล้ว ยักษ์ตาย แกกูฟัน 10 ที ผมโตกันสามทีตั้ง บอกแล้วว่ากูไม่ปรือ